ครับท่านสังเกตดีๆนะครับอยู่ที่เขาควายนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมซูมเข้าไปนกเขาชวา ซึ่งผัวกับเมียครับมาทำรังอยู่ที่หัว ควาย นะครับที่ผมเอามาไว้ประดับบ้าน ครับนี่คือช่วงที่เราไม่อยู่นะครับ ช่วงที่ผมอยู่นะผมก็จะเอาอาหารให้เขากิน เป็นข้าวนะครับเป็นข้าว เขาควายที่ผมเอาไว้นะครับ เขาเรียกว่าฟ้าธรณี นะครับก็จะมีเขาหนึ่งชี้ขึ้นข้างบนเนาะ เขาหนึ่งชี้ลงข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ นี่เขานี้ก็ชี้ขึ้นข้างบนมันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับผม แล้ววันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่บ้านผมเลย ครับก็มีนกคู่หนึ่งนะครับผัวกับเมีย นกเขาชวาครับ มาทำรังอยู่ที่นี่ตัวผู้ก็จะวิ่งหาอาหารมาป้อนนะครับ สัตว์โลกผู้น่ารักครับ เขาก็มีคู่ เขาทำบ้านของเขาเท่าที่เขาทำได้ ใช้ปากคาบนะครับผม เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อย นะครับนี่เขาบอกว่า นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว เนาะช่วยกันสองผัวเมีย น่ารักครับน่ารักมากเลยเนาะ อยู่ที่บ้านครูใหญ่ยาวครับอยู่บนหัวควาย ซึ่งผมเอามาประดับบ้าน ชอบครับชอบมากเลย ของเก่าๆอยู่ที่บ้านผมเยอะเลยนะครับ ขอให้ท่านดูนะครับชีวิต นะ ของสัตว์โลก ซึ่งเป็นสีสันให้กับโลกใบนี้นะครับ สวยงาม ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับฟังเสียงเขาขัน ดูเขาใช้ชีวิต นะครับซึ่งเขามาเกิดมา ร่วมโลกใบเดียวกับเรา เนาะ ชอบมากเลย โดยเฉพาะรายการทีวีที่มีสัตว์โลกนะผมจะติดตามตลอด เพราะว่าดูทีวีช่องข่าวปกติก็มีแต่ฆ่าฟันรันแทงกัน ความโหดร้ายนะครับผมไม่ค่อยดูแล้วครับทุกวันนี้ ผมจะดู รายการแปลกๆนะครับ ซึ่งไม่มีความโหดร้าย เห็นไหมครับน่ารักอีกสักหน่อยก็ ตัวผู้ก็จะบินมาหา เอาอาหารมาป้อนเอาอาหารมาให้ ตอนนี้กำลังทำรังใหม่ยังยังไม่มีลูกนะครับยังไม่มีลูกเดี๋ยวผมจะ พาท่านติดตามไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นที่นั่งกินข้าวนั่งเล่นนอนเล่นผม นะครับ รังที่เก็บเอาไว้บนหัวควายนั่นแหละ ก็หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยาก เขาไม่กลัวพวกผมหรอกเพราะว่าพวกผมเอาอาหารให้เขากินอยู่ตลอด น่ารักครับ ตอนนี้คือรังของเขา มันจะหลุดลงมานะครับเขาพยายามใช้ปากของเขาคาบนะครับ เพื่อเก็บ เศษไม้นะครับมาทำบ้าน ตัวผู้จะบินเข้าบินออกอยู่ตลอดเลย ไปได้อาหารมาแล้วก็ มา เอาอาหารมาให้นะครับตัวเมียก็เฝ้าบ้าน สร้างบ้าน ชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนเลย อีกภาพหนึ่งที่ผมลงไปที่ผมไปอยู่บ้านทนายอุทัยนะครับผม แมลงปอบินมาจับอยู่ที่สายชาร์จโทรศัพท์ของผม นะครับซึ่งนานมาก เขาก็ไม่หนีสักทีผมก็เลยเอามา เอากล้องมาถ่ายนะครับเขาก็ไม่ยอมหนีขนาดผมถ่ายเสร็จไปสิบกว่านาทีนะครับผม เขาก็ยังไม่หนีนะครับยังไม่หนี นี่กลับมาบ้านก็มาเจอนะครับ <coughs> นกเขาชวา ซึ่งมาทำ บ้าน อยู่ที่บนหัวควาย หัวควายตัวนี้นะครับมีชื่อว่าฟ้าธรณีนะครับฟ้าก็คือหมายถึงเขาที่ชี้ขึ้นไปด้านบน นะครับด้านบนนั้นก็เป็นคล้ายๆที่ผมเอา ลูกศรนะครับที่ขว้างปลาให้มัน นับแต้มกันนะครับผมยัง จะเอามาประดับบ้านครับมาประดับบ้าน นี่ฟ้าธรณีชี้ลงข้างล่างครับ นี่ความสวยงาม แล้วผมก็ปลูกดอกไม้ใส่เนาะ นี่เอาให้ดูนกต่อเลยครับผมนกนกนกเขาชวาครับนกเขาชวา ให้แขกก็ออกไปแล้ว พอเอามาฝาก เอฟ ซี ครับเอามาดูกันเล่นๆไปเพลินๆเนาะ ที่บ้านครูใหญ่ยาวนี่มีอะไรบ้าง ครับก่อนนอนก่อนคลิปนี้นะครับผมก็ได้ลง ครับหลังจากแม่ครูเก็บข้าวเก็บของเสร็จก็พากันมานอนก่อนนอนนะครับก็คงจะถ่ายภาพนอนอย่างเดียวก็คงจะไม่น่าดู ผมก็เลยถ่ายของรักของหวงของผมที่อยู่ในบ้านนี่แหละครับเอาให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าๆผมนะครับผม คือผมชอบของพวกนี้เนาะ ก็บังเอิญมองมาเห็นนกเขาชวาบินเข้า มาจับอยู่ที่บนหัวควายผมเลยดูอ้าวมันสร้างรังอยู่ที่นี่เนาะ ก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี ครับผม พอนกเขาตัวใหญ่ตอนเช้าเขาจะมาขันนะ เขาเรียกว่าสองกุ๊ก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 เพราะมากเลยตอนเช้า นั่งกินกาแฟด้วยเนาะ แล้วก็ฟังเสียงนกเขาขันด้วยอ้าวโอเค เอฟ ซี ถึงแปดนาทีแล้วครับเอามาฝาก นกเขาชวา สร้างรังอยู่บนหัวควายนะครับผม <laughs>